นะครับก็ช่วง เย็นเลยนะฟ้าใกล้จะมืดแล้ว แต่ขอหาอีกสักตัวแล้วกันนะครับ มาลุ้นกันว่าจะโดนหรือเปล่านะ มุมนี้ กับเจ้ายักษ์ยางแก้คันนะครับ อุ้ยนี่กัดอุ้ยกัดไม่โดน <laughs> ช่อนน้อยๆนะครับ กัดไม่โดนนะ ยังกัดอยู่นะครับแต่กัดไม่โดนนะ คลองน้ำไม่ลึกนะครับตีได้ทั่วนะ นี่ไงโดนจนได้ นี่โดนจนได้ครับ อยู่ไหมอยู่ กัดจนโดนนะครับ นี่ฮะ ก่อนฟ้ามืดนะครับโดนจนได้ครับผม ใส่รุ่นๆนะครับ แต่สักครู่นะครับ ก็ไล่กัดอยู่ 2-3 ทีนะ ครับ ไล่กัดอยู่ 2-3 ทีกัดไม่โดนนะกัดไปกัดมาเอาจนได้ครับนี่ใส่ใช้ได้อยู่ครับตัวนี้ นี่ครับ กับเจ้ายักษ์ยางแก้คันครับก่อนฟ้ามืดอีกหนึ่งแต้มนะฮะ ของสวยๆครับหมายสวยๆเลย เนี่ย น้ำไม่ลึกนะครับหมายสวยๆอย่างนี้มันต้องโดนครับผม โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับกับเจ้า ยักษ์ยางแก้คันครับผม สุดยอดมากครับ